โอ้หนูว่าเหมือนใส่เกียเนี่ย หาสายลงจอย
คือมาวันนี้ใหม่หมดเลย
แม่
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก
ใส่ไอโฟนก็มีแบบ ย้อนใส่ มันเป้งเป้ง
ตโรปุริสธรรมสารทิส เทวมนุษย์
มันก็เป็นหินก้อนเนี่ยค่ะ
หินก้อนนี้ไงแล้วมันปั้นขึ้นมาเนี่ยแล้วมันเหล็กไหลปี
แกะสลัก
แกจะ
เจ้า
ก็เดียวมันนักเหรอ
ได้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  ไปไปดูมาได้
เหล็กไหลปะมันเป็นประสงค์ลายเล็ก ต้นนั้นเนี่ย ที่เจ้าบอกเอาเออนะโมตัสสะให้ย้อนหลังอ่ะ สามจบอ่ะตลกอ่ะเนาะ เจ้าขี่ม้าเจ้าอ่ะเอาท่องนะโม
วัดวัดป่าอาชาในนะคะ
เอออ้าวถอยหลังสามเที่ยวหรือเปล่าโอ้สามแม่ เจ้า
ท่องมาได้เนาะ กับพระเจ้า ขออนุญาตเจ้าค่ะ สาธุ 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 หอมหอม หอม สาธุ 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 หอมหอม หอม ว้าท่า คาถาท้าวเวสสุวรรณ โอ้โห ว้าว กาแฟฟรี
ถ่ายรูปไปเอาตัวเลย เอาตัวเอาตัว ให้ผู้ชายที่พญานาคนะ โอ้ฟ้าจะไม่มาแล้ว อาจจะไม่มาก็น้องแป้ง
อันนี้วัดดอย เวียงแก้วจากของหลวงปู่ครูบาชุ่ม งามขนาด ว้าว อุโบสถ <laughs> ว้าว
เอามาถ่ายนี่ถ่ายแล้ว
อ่ะอันนี้วิดีโอวิดีโอ
เออถ่ายรูปไปได้จ้ะ
ให้ห่มไม่ได้เจ้า
เออเอ้ยเอา
สาธุ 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 ลูกขออนุญาตเจ้าค่ะ
มายาตินิพพานังปะระมังสุขัง
สาธุ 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 อันนี้เป็นวัดที่งามที่สุด โอเค เดินสายกลาง ยืนสายกลาง <laughs> แล้วจะได้รูปที่งามที่สุด อุ๊ สี ว้าว สีอะไรหืม